ชื่นชมได้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสามารถชื่นชมได้นะคะ อันนี้เป็นแบรนด์แฟชั่นชาคริสค่ะ ขอบคุณสปอนเซอร์ Eve and Boy ขอขอบคุณสปอนเซอร์ไอเชอร์เสื้อผ้าคุณภาพจากร้านอย่างดีค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ นะคะ นี้เราสามารถเราจ่ายค่าบัตรมา200 บาทนะคะบัตรนั่งนะคะส่วนบัตรยืน 1,000 ค่ะ นะคะ บัตรนั่ง 200 บัตรยืน 1,000 ค่ะก็ติดขอบสนามเลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ นะค่ะตรงนี้ ยังอยู่สนามค่ะตอนนี้เรามีผู้ชมจากทางบ้านที่ซื้อบัตรเข้ามานะคะบัตรนั่ง200 บาทค่ะบัตรยืน 1,000 นะคะตอนนี้มีคนยืนทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9บัตรยืนตอนนี้มีทั้งหมด12บัตรยืนค่ะบัตรนั่ง3บัตรนั่งค่ะ นะคะ กำลังมองอยู่นะคะว่านี่คือกีฬาอะไร และนี่คือกีฬาวอลเลย์บอลเพศชายค่ะ นะคะ เอาละค่ะมาค่ะโอ้ย เป็นเทคนิคเหวี่ยงค่ะเอาละค่ะ โอ้ย ไม่เป็นไรค่ะนิดเดียวจริงๆค่ะนิดเดียวจริงๆนะคะถ้าซูมลงไปห่างจากเส้นประมาณสัก3 เซนติเมตรค่ะ นะคะ เอาละค่ะคุณต่อลงไปเสิร์ฟนะคะจังหวะนี้อุ้ยเสิร์ฟหนักมากเลยค่ะโอ้ยังแก้ได้ไหมแก้ได้ไหมเอา ทัชไหมคะ ไม่โดนนะคะไม่โดนค่ะ ไม่โดนนะคะเพราะว่า โดดแล้วบอกว่ามือยังไม่เปิดผ่านเน็ตค่ะ นะคะ เอาละค่ะทีมป๊อปคอร์นเสิร์ฟต่อค่ะมาทีนี้บอลหนึ่งขอโทษนะคะ ตอนนี้ต้องแก้เกมด้วยบอลแรกค่ะบอลแรกค่อนข้างจังหวะเสียในทีมตัวเองมากเลยนะคะ error เองค่อนข้างเยอะค่ะทีมป๊อปคอร์นแล้วก็เสิร์ฟไป เอาละค่ะจังหวะนี้นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้จะเซนเตอร์ลงมาเสิร์ฟค่ะจะมาแก้เกมด้วยคะแนนสกอร์เท่าไหร่ครับคุณปื้ม 2-5 เองค่ะคะแนนยังไหลกลับมาได้นะคะถ้าทางทีมกรินสามารถเอาเลยค่ะโอ้สวยมากเลยจังหวะนี้นะคะ เอาละค่ะทีมกรินไล่ขึ้นมาอีกห่างกันแค่อีก2คะแนนค่ะ3-5ค่ะ3-5นะคะ นะคะ เรื่องงานไม่จริงจังเท่ากับเรื่องเล่นค่ะตอนนี้นะคะเอาเสิร์ฟไปคุณป๊อปโอ้โห ตบหัวเสาหนักๆเลยค่ะ นะคะหัวเสาหนักๆเลยค่ะ เสิร์ฟด้วยคุณวินนะคะตอนนี้คุณวินหมายเลข1เสิร์ฟไป น้ำหนักดีมากเซนเตอร์เข้าค่ะจังหวะ2แล้วเล่นเร็วไหมเอาเล่นหยอดเอาเป็นจังหวะลุกของคุณวินอีกรอบหนึ่งเอาลุกไหมเอา โอ้โห monster block เลยค่ะจังหวะนี้นะคะถือว่าเป็นจังหวะที่บล็อกได้ดีมากบล็อกคู่ค่ะทำงานดีค่ะของคุณต้นและก็คุณป๊อปนะคะเอาคุณลงมาเสิร์ฟอีกรอบหนึ่งค่ะงานนี้เอาใจใครใจกลางเอายัง แบบชิลๆค่ะชิลๆคุณต้นตอบว่าฉันได้กินโอริโอไปแล้วฉันได้กินกล้วยไปแล้วฉันได้กินสาหร่ายไปแล้วฉันมีแรงค่ะ เอาละค่ะบอลหนึ่งเข้าดีมากบอลสองและติดเองโอ้โห อีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึงนะคะจะเริ่มพบ นักกายภาพกันแล้วค่ะเหนื่อยค่ะ นะคะจังหวะนี้คุณป้าไปเสิร์ฟ จังหวะหนึ่งเข้ามาจังหวะสองและติดปิดไหมโอ้ย ถือว่านี้หัวเสาค่ะทำงานได้ดีมากค่ะคุณถาปณี
ใช่ค่ะถาปณีก็คิดว่า การตีจังหวะนี้มันดีมากๆคือผ่านการซ้อมกันมานานนะคะ
ใช่ค่ะคุณถาปณีค่ะเอาละมาดูค่ะพี่เดวิดการแก้เกมบ้างโอ้โหหยอดลงไปค่ะเป็นจังหวะนี้ค่ะโอ้โหนะคะก็ save เข่ากันด้วยนะคะ
คุณภาพไม่เหนื่อย
อะไรนะคะเมื่อกี้คะ เอาละค่ะทีมกรีนกลับมาเสิร์ฟค่ะโดยพานุค่ะ นะคะ scoreboard บอกว่าทำไม scoreboard ต้องวิ่งไปวิ่งมาคะ มาแล้วค่ะ เอา touch ค่ะเอาได้เอาและขึ้นหัวเสาหยอดเบาๆโอ้ middle block บอกว่าฉันทำงานบ้างฉันทำงานบ้างฉันก็ถูกจ้างมาจ้า นะคะจังหวะนี้ค่ะเริ่มมีการตื่นเต้นค่ะเอาแล้วบอลหนึ่งเข้ามาช่วยกันเซตไปคุณต่อแก้ไปเคาะเบาๆจังหวะนี้เซตเตอร์จะให้ใครจ่ายหน้าโอ้ จ่ายหน้า จ่ายหลังมานะคะ เอาแล้วค่ะ เอาใหม่นะคะจังหวะนี้ต้องเสิร์ฟค่ะหรือเสิร์ฟไปเบาๆจังหวะได้ใจ โอ้ย น้ำหนักดีมากค่ะ อันนี้คือเจี๊ยบน้อยเบอร์ 4นะคะเสิร์ฟค่ะ นะคะดูแต่ว่า สตาฟโค้ชบอกว่าให้เสิร์ฟไปที่จังหวะตำแหน่ง 2นะคะเอาละค่ะจ่ายหัวเสาค่ะเอา ล้นไปนิดนึง เป็นไรหรือเปล่าคะเป็นไรหรือเปล่าคะ เอาละค่ะเพราะว่านักกีฬาเริ่มไปกินเหล้ากันมาเมื่อวานนะคะเริ่มมีการบาดเจ็บจากการกินเหล้าค่ะ ไหวไหมคะตอนนี้ แซมไหวไหมคะ ไหวนะ นะคะ อย่าเก็บหมดนะคะไปกินกันมาใช่ไหมคะ เนาะ แกงวันศุกร์อะเนาะ เสียงเข้านะคะเอาขอเปลี่ยนตัวค่ะตอนนี้ใครมาเปลี่ยนตัวคะ มีคนดูแลบ้างไหมคะทำไมคนนี้เขาเดินออกมาเองดูแลตัวเองเลยเหรอคะ แพทย์สนามค่ะ แพทย์สนามแบตช่วยดูแลน้องแซมหน่อยค่ะ ฮะ แพทย์สยามค่ะไม่มีค่ะอีนี่ เอาละค่ะเปลี่ยนใครลงมา เมื่อกี้เปลี่ยนใครลงมา พี่แบงค์ใช่ไหมคะอ๋อค่ะพี่แบงค์ลงมา เอาละค่ะ โอ้ จังหวะล้นแบบนี้มันแซ่บๆของปั๊กนี่เอง เอาละค่ะมาเสิร์ฟด้วยลูกเสิร์ฟ X ค่ะลูกเสิร์ฟ X เป็นยังไง S ไหม ยังค่ะยังอยู่ค่ะบอลหนึ่งเข้าบอลสองใส่ S เอายอดเอาเลยค่ะยังอยู่ค่ะเอาแบงค์ตีกลับมาบอลหนึ่งเข้าเอาขึ้น S แม่หมูบอกฉันผิดอะไรฉันผิดอะไรฉันไม่ผิดอะไรค่ะ นะคะ เล่นกันขำๆค่ะเสียงหัวเราะต้องมาค่ะกรินเสียงหัวเราะต้องมาค่ะเสิร์ฟเพาะหยอดไป ลุกไม่ทันนะคะตอนนี้เอาเล่น3 เมตรได้จ่าย3 เมตรได้ ไม่เหยียบค่ะไม่เหยียบกรรมการไม่เป่าค่ะ กรรมการไม่เป่ากรรมการบอกดูดอย่างเดียว จังหวะนี้ค่ะบอสซ่าก็ตีลงไปไว้ก่อน เอากรรมการที่ส่งคะแนนนิดนึงนะคะตอนนี้คะแนนก็ค่อนข้างจะสูสีกันระหว่างสองทีมค่ะ ว่าคะแนนเท่าไหร่ก็ดูเอาเองนะคะ คุณปื้มคะแนนเท่าไหร่คะ 11-13 11-13ใช่ไหม เอาแล้วก็เสิร์ฟไปค่ะเอา 10 14 14-11ใช่ไหม 14-11ค่ะ มาค่ะมาค่ะมาแล้วค่ะคุณต่อเสิร์ฟไปไหนโอ้ย S ไหม S ค่ะโอ้ ย ทำให้คนตกใจได้แล้วค่ะ S เลยนะคะตอนนี้ เอาค่ะห่างกันเยอะขึ้น4 แต้มแล้วนะคะตอนนี้ มาแล้วค่ะ จังหวะ2เล่น3 เมตร เอาค่ะเซนเตอร์เข้าใจหัวเสาสายตีติด S เลยเอายังอยู่ยังอยู่เอาเมตร ยังอยู่ค่ะเหนียวมากเหนียวมากคือ เล่นเหรอคะเปล่าค่ะเหงื่อค่ะ เอาละค่ะ ปึ๊บยังไม่ได้ เอาค่ะ โอ้โห และนี่เนี่ยเกมนี้คือแบบสุดๆมากเลยนะคะต้องชมนักกีฬาทั้งสองทีมค่ะที่ทั้งเหนียวแล้วก็ใช้ทักษะอย่างเต็มความสามารถค่ะ นะคะ เสิร์ฟไปบอลหนึ่งเท่าเสิร์ฟบอลสองปึ๊บอ่ะยังไง ตรงฝ่ายตัวเองค่ะเป็นคะแนนของเดอะกรีนค่ะ เดอะกรีนค่ะเดอะกรีนนำไปนะตอนนี้ เอาค่ะ เสิร์ฟไปค่ะตอนนี้ยาวไป ปั๊บเอาเริ่มจับ เอาละค่ะบอลข้ามมาเบาๆเอาจังหวะที่จะเล่นเทคนิคอะไรปึ๊บปั๊บเป๊ะโอ้ยังอยู่ค่ะยังอยู่ค่ะแก้ค่ะแก้หยอดมา เอาใหม่บอล ทัชไหมเอายัง เอาตามบอลมาตามบอล บอลล่างนี่จะบอกเลยนะคะว่าเหนียวมากๆตอนนี้คะแนนก็ตีตื้นขึ้นมาใช่ไหมคะสำหรับเดอะกรีนคะตอนนี้ห่างกันกี่แต้มคะ14 15 15 เท่ายัง เอาค่ะคะแนนตีตื้นกลับเข้ามาเป็น15 เท่านะคะในสนามก็ค่อนข้างตื่นเต้นกันค่ะ ตีบอลยาวไปข้างหลัง เอาค่ะตอนนี้นะคะก็ ตีออกไปเอาค่ะเดอะกรีนกลับมานำค่ะเป็น16-15ค่ะ เอาแล้วค่ะ ค่อนข้างจะสูสีมากนะคะเบียดเบียดกันเลยค่ะ ขาหนีบค่ะเบียดมากค่ะตอนนี้นะคะเอาตีแทรกสวยมากเอาละค่ะเบอร์4เอียงตัวให้ส่งให้โอ้ โหบล็อกแล้วก็ลูกเน็ตลงฝั่งข้างตัวเองไปค่ะ นะคะถือว่าทำได้ดีค่ะทั้งสองทีมค่ะ นะคะตอนนี้ เกมรับเกมรุกผัดกันมันมากเลยค่ะ เอาบล็อกโอ้ จับบล็อกถูกค่ะจับบล็อกถูกต้องชื่นชมน้องๆในสนามมากค่ะตอนนี้ คะแนนก็กลับมาเท่ากันอยู่ใช่ไหมครับเป็น16 เท่าปะ17-16 มีการพลิกข้ามไหมฮะไม่ข้าม เสียงนะคะพักอ่อนแรงค่ะ เสียงดังมากค่ะ มีการสลับข้อมือมานะคะ คุณปักเสิร์ฟยอดไปท้ายคอร์ต มาตรงกลางบอลกลางเอาตียังอยู่ เก็บได้เซนเตอร์เก็บได้ ยังอยู่ค่ะยังอยู่แก้มาเบาๆเอายังอยู่อีกค่ะโอ้โหเหนียวมากเหนียวมากโอ้โห สปีริตทั้งคู่เลยค่ะตอนนี้ค่ะสปีริตเพราะว่าผลัดกันคนละแต้มสองแต้มตลอดนะคะทักษะที่สะสมกันมาก็ค่อนข้างสูงค่ะนะคะ ตอนนี้ลงไปเสิร์ฟค่ะคุณบอสค่ะเสิร์ฟหยอดมาอุ้ยรับล้นรับล้นเป็นจังหวะของป๊อปคอร์น ขึ้นตีเอาตีตี ตีออกไปเองค่ะตีออกไปเองค่ะ 19-17 19-17เอานะคะตอนนี้ทีมกรีนเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟมา ทีมป๊อปคอร์นบอลหนึ่งเข้าบอลสองและจ่ายหลังอุ้ยเอาค่ะใครเซตค่ะเอาแก้โดยหัวเสาไปเอา โอ้ย ลุ้นมากจริงๆกันทั้งสองทีมค่ะตอนนี้ทีมเดอะกรีนขึ้นเลข2แล้วนะคะ20ค่ะต่อกับเท่าไหร่คะทีมป๊อปคอร์น17ค่ะห่างกัน3ใบค่ะยังทันค่ะยังทัน ตอนนี้วิ่งมาค่ะเสิร์ฟมาแล้วแก้ไหมเอาโดนเสาสกัดออกไปค่ะ ตอนนี้ก็สตาฟโค้ชก็เริ่มบอกว่าเฮ้ยยังไหวเว้ยยังไหว ตามได้ตามได้ทีมป๊อปคอร์น เสิร์ฟไปค่ะเบาๆหยอดไปใจหัวเสาฟาดแรงๆเก็บโอ้ ไม่เป็นไรค่ะเป็นคะแนนของทีมป๊อปคอร์นค่ะทีมป๊อปคอร์นตามขึ้นมาอีก1คะแนน นะคะตอนนี้ สูสีมากค่ะคุณถาปณี นะคะ โอ้ยเสิร์ฟไปตีตาเอา ทัชออกไปค่ะตอนนี้โอ้โห เทคนิคแพรวๆมากนะคะทุกคน เอาแล้วค่ะ เสิร์ฟนะคะทีมกรีนเสิร์ฟค่ะ เอาละค่ะเสิร์ฟเข้าไป กลับเก็บมาเซนเตอร์เข้า เอาหยอดค่ะโอ้โห น้ำหนักดีจังหวะดีค่ะเพราะว่าแบบว่าเราหยอดตอนนี้นะคะ โอ้ทำงานได้ดีค่ะ คะแนนก็ยังนำอยู่นะคะกับทีมเดอะกรีนค่ะ ทีมป๊อปคอร์นก็แก้เกมโดยการที่จะจ่ายด้วยการจ่ายหนักค่ะจ่ายหนักที่หัวเสาตีไป ปักเก็บกลับมาได้เอาเป็นยังไงเอา หลุดออกนอกสนามไปค่ะน้ำหนักการตีมาค่อนข้างดีค่ะจังหวะนี้ค่ะต้องชื่นชมทีมป๊อปคอร์นค่ะ นะคะจังหวะนี้ขึ้นเซตแล้วทำคะแนนได้ไหมโอ้โห ยังอยู่ค่ะยังอยู่ ยังอยู่ค่ะยังอยู่แต่เล่นพลาดไปเองเป็น error ทางทีมป๊อปคอร์นนะคะ24 คะแนนค่ะตอนนี้ขึ้นมาเป็น set point ของทีมนะคะ เดอะกรีนค่ะจะจบเกมไหม เสิร์ฟไปออกค่ะก็ทางทีมป๊อปคอร์นก็กลับมาได้อีกหนึ่งแต้มค่ะ ขึ้นมาเป็น 20-24 4 set point ค่ะต้องมาดิวกันค่ะสู้ดิวกันค่ะตอนนี้ โอกาสสูงมากค่ะแต่ก็หวั่นไม่ได้นะคะเพราะป๊อปคอร์นก็เตรียมตัวมาอย่างดีค่ะขอขึ้นค่ะเอาเล่นค่ะ เอาโยนมาหลัง ออกค่ะโอ้ ออกไปนิดนึงนะคะป๊อปคอร์นกลับขึ้น มา 21-24 ค่ะสู้เพื่อดิวอีก3คะแนนค่ะ นะคะอีก3คะแนน เสิร์ฟออกไปคะแนนนี้จบเสียไปเองขอเสียงปรบมือให้กับเดอะกรีนและป๊อปคอร์นค่ะ ค่อนข้างที่จะสูสีและดุเดือดมากนะคะสำหรับการแข่งขันกระชับมิตรในวันนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ EVEANDBOY ค่ะขอบคุณไอเชิร์นะคะที่เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการค่ะ ใครฉันเหรอ ไม่เหนื่อย หรอ แล้วนี่ฉันพูดตลอดเลยเหรอ อะไรนะครับทีม A กับป๊อปคอร์น A ครับ ได้หมด พี่หมูไป เสื้อขาวอยากให้น้องคนนี้นะคะ ไม่พี่อ่ะเขาเบอร์88เหมือนกันพี่ก็เลยหยิบถุงให้เขา แล้วตอนนี้ไปอยู่ที่เขา